เอาสิเอา แต่ว่าสูจันดอกเอา แหมเขินเหรอคะคุณพียังทันเหรอ ไม่ทันแล้วเก็บ อุ้ยน้องยูสวยมาก จริง แสงแบบ มุ้ยมุ้ย เขาชมกันตลอดเลยอ่ะ อุ้ยพี่พีก็หล่อ
ไปเลย ดึงลงมา
เปิดโมเมนต์หวานพีพียูกิไหทองคำคลั่งรักจนแฟนๆใจสั่นเลยค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะทั้งคู่ได้ออกมาทำงานร่วมกันมีแต่โมเมนต์น่ารักฟินๆที่เรียกได้ว่าใครเห็นก็ต้องใจละลายค่ะพีพีไม่เคยปิดบังความรักของเขาเลยทั้งสายตาที่มองยูกิเอยหรือไปจนถึงการดูแลเล็กๆน้อยๆแฟนๆเห็นก็ต้องอดอมยิ้มไม่ได้ค่ะเพราะความรักของหนุ่มพีพีอบอุ่นมากจริงๆหลายคนคงไม่รู้นะคะว่าพีพียูกิจากคู่จิ้นสู่คู่จริงเรียกแฟนได้เต็มปากนะคะถึงแม้อายุของทั้งคู่จะห่างกันแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังหวานเจี๊ยบนะคะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมากมายอยู่บ่อยๆสำหรับคู่ของยูกิไหทองคำกับพีพีพีรชานะคะแดนเซอร์ลำไยไหทองคำนั่นเองที่มาจากคู่จิ้นซึ่งปัจจุบันเป็นคู่จริงกันแล้วจ้าเมื่อทั้งคู่ได้คบกันสักพักนะคะก็เกิดดราม่าขึ้นกับชุดรัดรูปของสาวยูกิบอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจเราไม่ใช่สายโชว์แบบนั้นความรู้สึกแรกก็คืออายเราไม่ได้ลองชุดมาก่อนค่ะจนล่าสุดนะคะทั้งคู่ได้ออกมาสัมภาษณ์คู่กันโดยหนุ่มพีพีได้สารภาพว่าทั้งหึงและก็ห่วงเลยค่ะเรียกได้ว่าทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเจอหนักหรือเจอเบาก็ยังเสิร์ฟความหวานให้แก่กันตลอดอยู่ข้างกันแบบนี้ทุกคนก็ฟินแล้วค่ะและล่าสุดนะคะเมื่อวานน้องยูกิไปออกงาน PU ไลฟ์สดขายของค่ะและแน่นอนว่าพีพีก็อยู่เคียงข้างด้วยเรียกได้ว่ามีโมเมนต์ฟินๆมาให้ทุกคนได้ใจละลายแน่นอนค่ะก็ยังมีภาพเบื้องหลังนะคะนอกจากโมเมนต์หวานๆในไลฟ์แล้วก็ยังมีโมเมนต์แกล้งกันเบาๆของทั้งคู่ด้วยยูกิก็ยิ่งทำหน้าเขินพีพีก็ขี้แกล้งเหมือนกันนะคะเนี่ยบอกเลยนะคะว่าโมเมนต์นี้ก็น่ารักสุดๆเลยความรักของพวกเขาก็ไม่ได้หวานแค่อย่างเดียวพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ซึ่งกันและกันด้วยค่ะแล้วก็มี FC คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดจะพิมพ์ไว้ว่าอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะอย่างคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าขอซีรีส์หรือละครสวยหล่อกันจริงๆดูไม่เบื่อเลยจะเป็นคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าพีพีเขินตลอดเวลา5555อาการจะเป็นปกติเมื่อไหร่เอ็นดูคนเขินคลั่งรักน้องน้องยูกิสวยธรรมชาติมากน้องไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหมคะชายพีจะหยุดเขินกี่โมงเขินตลอดน้องยูน่ารักมากๆเลยค่ะคู่เขาเราเขินพวกเธอก็น่ารักเกินหรือจะเป็นคอมเมนต์นี้นะคะ @ppu สวยหล่อสวยหล่อสมกันจ้าน่ารักทั้งคู่จ้าและนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะคะส่วนความคลั่งรักของพีพีและยูกิเท่านั้นค่ะส่วนหนุ่มพีพีมีโมเมนต์เขินอะไรขนาดนั้นจนแฟนคลับต้องแซวเราไปดูคลิปเบื้องหลังกันดีกว่าค่ะ
เอาสิเอา แต่ว่าสูจันดอกเอา แหมเขินเหรอคะคุณพี
ยังทันเหรอ
ไม่ทันแล้ว เก็บ
อุ้ยน้องยูสวยมาก จริง
แสงแบบ มุ้ยมุ้ย เขาชมกันตลอดเลยอ่ะ
อุ้ยพี่พีก็หล่อ
ไปเลย ดึงลงมาก่อน